วง Big Ass อิงค์วรันธรเผยผลตรวจเป็นลบไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตูนบอดี้สแลมก้อยรัชวินควงคู่ฮันนีมูนด้วยการลงวิ่งมาราธอนที่จังหวัดภูเก็ต โฟร์วันวัน Music จับมือ บี อี ซี Tero Music ส่งแอลลี่อชิรยาปลุกตำนานเพลงผ้าเช็ดหน้า ติดตามได้กับพิธีกรลูกแก้วกรกมลได้ในรีวิวบันเทิงวันนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รีวิวบันเทิงนะคะวันนี้พบกับลูกแก้วกรกมลค่ะเริ่มต้นข่าวแรกไปที่เรื่องราวของวง Big Ass นะคะแล้วก็น้องอิงค์วรันธรค่ะล่าสุดก็ออกมาเปิดเผยแล้วว่าผลตรวจไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ หลังจากผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ออกมาแจ้งไทม์ไลน์ของตัวเองนะคะว่าได้ไปร่วมชมคอนเสิร์ตฟาร์มเฟสค่ะที่จังหวัดเชียงรายทำให้ศิลปินที่ไปขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนั้นจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงต้องกักตัวเอง สิบสี่ วันนะคะหนึ่งในนั้นก็คือวง Big Ass ค่ะที่หลังจากทราบข่าวพวกเขาก็ประกาศพักงานเพื่อกักตัว สิบสี่ วันทันทีค่ะก่อนที่จะไปทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะและผลก็ออกมาแล้วค่ะโดยในแฟนเพจนะคะของ Big Ass Rock Band เนี่ยได้เผยผลตรวจค่ะพร้อมข้อความว่าผลตรวจออกมาแล้วทุกคนปลอดภัยดีนะครับถ้ามีความคืบหน้าต่อไปอย่างไรทางวงจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบอีกครั้งนะครับขอบคุณทุกกำลังใจและทุกความห่วงใยครับส่วนอีกหนึ่งนักร้องสาวนะคะนั่นก็คืออิงค์วรันธรนั่นเองที่ได้นั่งเครื่องบินเนี่ยไฟลท์เดียวกับผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ได้ออกมาเผยผลตรวจแล้วเหมือนกันโดยผลออกมาเป็นลบค่ะซึ่งเธอบอกว่าตอนนี้ผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ของเธอและทีมงานบางส่วนได้ออกมาแล้วไม่ติดเชื้อโควิด แน่นอนค่ะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเธอก็จะกักตัวให้ครบ สิบสี่ วันต่อไปและจากการกักตัวครั้งนี้ทำให้เธอพลาดที่จะไปร่วมคอนเสิร์ตใหญ่นะคะอย่าง Big Mountain ที่เขาใหญ่ที่โคราชที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคมนี้โดยป๋าเต้ยุทธนานั่นเอง ก็ยังคงยืนยันนะคะว่าแม้จะมีอุปสรรคศิลปินบางท่านเนี่ยต้องกักตัวไปร่วมงานกันไม่ได้แต่เทศกาลดนตรีครั้งนี้ก็จะยังจัดขึ้นตามกำหนดเดิมค่ะ และมาต่อกันที่ความหวานของคู่ข้าวใหม่ปลามันนะคะอย่างพี่ตูนบอดี้สแลมแล้วก็คุณก้อยรัชวินนั่นเองล่าสุดก็มีการควงกันไปฮันนีมูนแบบเก๋ๆตามสไตล์ของตัวเองนะคะนั่นก็คือไปแข่งวิ่งมาราธอนนะคะที่ภูเก็ตค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นคู่รักนักวิ่งขวัญใจคนไทยทั้งประเทศทั้งทีนะคะการฮันนีมูนของคู่พี่ตูนกับคุณก้อยเนี่ยก็เลยต้องจัดให้สมกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองด้วยเพราะล่าสุดก้อยกับพี่ตูนก็ได้ควงกันไปฮันนีมูนที่จังหวัดภูเก็ตค่ะแล้วก็ได้ลงแข่งขันวิ่งมาราธอนรายการซูเปอร์สปอร์ตลากูน่าภูเก็ต สองพันยี่สิบ ซึ่งนี้ก็ถือว่าเป็นการวิ่งครั้งแรกที่ทั้งคู่ลงร่วมแข่งขันกันหลังจากเข้าพิธีวิวาห์นะคะแล้วก็ใช้ชีวิตแบบสามีภรรยากันมาได้หนึ่งสัปดาห์ค่ะโดยพี่ตูนก็ได้ลงวิ่งในระยะทาง สี่สิบส องจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรนะคะ ส่วนก้อยก็ลงวิ่งในระยะทางฮาล์ฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ และแน่นอนถึงแม้ว่าจะเป็นงานวิ่งขึ้นชื่อว่าเป็นฮันนีมูนเนี่ยก็ต้องมีความหวานสิคะ โดยทีมงานก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ให้พี่ตูนด้วยการให้ก้อยใส่ผ้าคลุมเจ้าสาวมารอต้อนรับพี่ตูนอยู่ที่เส้นชัย จังหวะที่พี่ตูนเข้าถึงเส้นชัยนั้น เราก็เลยได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้นั่นเองที่ก้อยโผล่เข้ากอดสามีท่ามกลางเสียงกรี๊ดกราดร่วมแสดงความยินดีของผู้ชมรอบข้างสนามด้วย เป็นอีกคู่ที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ แหมแล้วมาปิดท้ายกันที่ข่าวนี้ฮือฮากันมากเลยทีเดียวนะคะ กับสาวมินพิชยานั่นเองค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีภาพออกมาว่าเธอได้ถ่ายภาพคู่กับผู้บริหารของเรานะคะ คุณดิวปิ่นกมลนะคะ ล่าสุดเธอก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์บ้างแล้วค่ะ หลังจากหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมนะคะนางเอกคนสวยมินพิชยาก็ผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระค่ะ โดยก่อนหน้านี้เธอออกมาเผยว่า พอเปิดตัวเป็นอิสระแล้วปุ๊บเนี่ยก็มีผู้จัดหลายค่ายหลายช่องเลยรุมจีบ เสนอบทดีๆมาให้พิจารณาเป็นสิบเรื่องเลยนะคะ ซึ่งเธอเองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไปร่วมงานกับใครจนกระทั่งต่อมาค่ะคุณดิวปิ่นกมลมาลีนนท์หนึ่งในผู้บริหารช่องสามของเราได้ลงรูปคู่กับน้องมินในอินสตาแกรมทำเอาหลายคนลุ้นกันหนักมากว่าน้องมินจะมาร่วมงานกับทางช่องสามหรือเปล่านะคะ ซึ่งคุณดิวก็ได้ออกมาเผยกับสื่อในงานเปิดวิกบิ๊กสามยอมรับว่ามีการพูดคุยกับน้องมินจริงค่ะ ซึ่งเป็นการคุยกันเรื่องเกี่ยวกับบทละคร และน้องมินเองก็น่ารักมากไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรในการทำงานเป็นพิเศษ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สรุป เพราะว่าอยากรอให้น้องมินพร้อมก่อนนะคะ ล่าสุดมินพิชยาออกมาพูดบ้างแล้วค่ะ โดยเธอบอกว่าจากภาพที่ออกมาเป็นการเข้าไปสวัสดีผู้ใหญ่ที่ช่องสามในฐานะนักแสดงอิสระ และยอมรับว่ามีการพูดคุยเรื่องบทละครกันแล้วจริงๆค่ะ แต่ยังไม่ได้ลงลึกถึงรายละเอียด ยืนยันว่ายังไม่มีการเซ็นสัญญานะคะ ยังเป็นนักแสดงอิสระอยู่ ส่วนข่าวที่ว่าช่องสามเนี่ยวางตัวน้องมินให้เล่นประกบคู่กับพี่โป๊ปธนวัฒน์ซึ่งจะผลิตโดยค่ายบอดคาสต์ของผู้ของผู้จัดพี่หน่อรุโนชานะคะ เรื่องนี้น้องมินบอกว่าส่วนตัวแล้วเธอเองยังไม่ได้ยินเรื่องนี้เลย และอยากรอให้ทางผู้ใหญ่เนี่ยออกมาให้ข้อมูลดีกว่า ซึ่งถ้าได้เล่นละครกับพี่โป๊ปจริงๆ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี เพราะว่าพี่โป๊ปก็เป็นคนมากฝีมือแล้วก็เก่งสุดๆเลยค่ะ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเราต้องมาร่วมแสดงความยินดีกันค่ะ กับรายการ Couple or Not คู่ไหนใช่เลยนะคะ ล่าสุดก็ไปคว้ารางวัลใหญ่ค่ะ จากเวที Asian Academy Creative Awards สองพันยี่สิบ นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดกันค่ะ
คราบหนักกองโต ต้องใช้โปร ที่มีพลังบลูพลัส คราบ หมอง เหม็น กระเด็นกระเจิง หอมสะอาด มีโปร มือโปร คุ้มสุดๆ ต้องโปร
จากความร่วมมือกันมาอย่างยาวนาน ระหว่างบริษัทจางโจวเพี้ยนจือหวังฟาร์มาซูติคอลจำกัดประเทศจีน และเวชพงศ์โอสถประเทศไทย ซึ่งเป็นผู้นำเข้ายาเพี้ยนจือหวังในประเทศไทย ยาเพี้ยนจือหวังเป็นยาแผนโบราณ ยาเพี้ยนจือหวังต้องที่เวชพงศ์โอสถ
พิเศษด้วย Pantene Gold Perfection Collagen ตื่นมาวันที่สอง ผมย่ายังเด้งสวยสะบัด bounce ได้ทั้งวัน Pantene Gold Perfection
ใหม่ Lifebuoy สบู่ในกลุ่มแบรนด์สุขอนามัยยอดขายอันดับหนึ่งของโลก มีจำหน่ายในไทยแล้ววันนี้ด้วย Active Silver Plus ช่วยลดการสะสมแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์สะอาดไวไกลเชื้อต้อง Lifebuoy
เจออุปสรรคแค่ไหน ฉันจะไม่หยุดพัก เพียงเรามั่นใจและสู้ต่อไป
ใหม่โอโมพลัสสูตรน้ำ สะอาดขาวสว่างสดใส หอมนาน หอมเจิดจ้ามั่นใจ ใหม่โอโมพลัสสูตรน้ำ
อยาก boost วิตามินให้ผิวกาย ไม่เห็นต้องลำบาก ใหม่วาสลีนซูเปอร์วิตามินเซรั่มผสานวิตามินเข้มข้นจากเซรั่มผิวหน้าไว้ในขวดเดียว ช่วยลดเลือนจุดด่างดำสามเท่า boost ผิวดูกระจ่างใส
<laughs> มาถ่ายรูปกัน ว้าย ผมขาดหลุดร่วง ต้องนี่ Sunsilk Natural Anti Hair Fall พร้อมสารสกัดมะกรูดและอัญชัน ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงสองเท่า ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ หมดกังวลเรื่องผมขาดหลุดร่วง
ถึงเล่นเลอะอยู่บ้าน คราบที่เปื้อนก็อาจมีแบคทีเรียที่มองไม่เห็น ด้วย Breeze Excel ช่วยขจัดคราบเฉียบขาด ชำระล้างแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Breeze Excel ยิ่งซักยิ่งปกป้องจากแบคทีเรีย
ประกัน ซี ไอ Super Protect จาก Ocean Life ไทยสมุทร
ยาเพี้ยนจือหวัง นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเวชพงศ์โอสถ
เริ่มต้นข่าวแรกของช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมขาไปร่วมแสดงความยินดีกับรายการ Couple or Not คู่ไหนใช่เลยค่ะ ที่ล่าสุดไปคว้ารางวัลใหญ่มาครองได้สำเร็จค่ะ Couple or Not คู่ไหนใช่เลยนะคะ เป็นอีกรายการที่แฟนๆ ช่อง สาม ติดกันหนักมาก เพราะได้เห็นมุมมองแล้วก็เส้นทางความรักของแขกรับเชิญค่ะ ผ่านการดำเนินรายการที่สนุกสุดๆ ของสองพิธีกรอย่างคุณต้นหอมศกุนตลานะคะ และคุณนุ้ยธนวัฒน์ค่ะ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงเย็นทางช่อง สาม ซึ่งผลิตโดยบริษัท Zense Entertainment ค่ะ ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เมื่อรายการ Couple or Not คู่ไหนใช่เลยเนี่ย ได้ไปคว้ารางวัล Best General Entertainment Game or Quiz Program นะคะ ในเวทีประกาศผลรางวัล Asian Academy Creative Awards สองพันยี่สิบ Gala Finals Live ค่ะ โดยปีนี้เนี่ยมีการประกาศรางวัลกันนะคะ ผ่านทางระบบ Virtual Conference นั่นเอง สดๆเลย ส่งตรงจากประเทศสิงคโปร์ค่ะ ซึ่ง Couple or Not คู่ไหนใช่เลยนะคะ เป็นรายการหนึ่งเดียวของประเทศไทยที่ได้เข้าชิงค่ะ แข่งขันกับอีก สี่ ประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ มาเลเซีย สิงคโปร์ค่ะ ซึ่งสุดท้ายก็สามารถคว้ารางวัลนี้มาครองได้สำเร็จ รีวิวบันเทิงก็ต้องขอแสดงความยินดีมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ส่วนคุณผู้ชมถ้าอยากติดตามความสนุกของรายการ Couple or Not คู่ไหนใช่เลยก็ติดตามกันได้เลยค่ะ ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงเย็นทางช่อง สาม กด สามสิบสาม นะคะ คุณผู้ชมเชื่อว่าใครที่เป็นหนุ่มสาวยุค เก้าสิบ ต้องรู้จักเพลงนี้อย่างแน่นอนค่ะ เพลงผ้าเช็ดหน้าของโบจอย ที เค นั่นเองนะคะ ล่าสุดค่ะ ค่าย โฟร์ วัน วัน Music นะคะ ได้จับมือกับ บี ซี Tero Music ปลุกตำนานเพลงนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ผ่านเสียงร้องใสๆของน้องแอลลี่ค่ะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแอลลี่ In the nineties ค่ะ โปรเจกต์ความร่วมมือสุดว้าวของสองค่าย ต่างประสบการณ์นะคะ ต่างขั้วดนตรีอย่าง บี ซี Tero Music และ โฟร์ วัน วัน Music ค่ะ ที่จับมือกันหยิบเอาเพลงสุดฮิตในตำนานไอดอลยุค เก้าสิบ อย่างเพลงผ้าเช็ดหน้ากลับมาโบกสะบัดกันอีกครั้งนะคะ โดยมอบให้น้องแอลลี่อชิรยาค่ะ เป็นผู้ถ่ายทอดให้ทุกคนได้สดชื่นสดใสกันส่งท้ายปี และก็มีการปล่อย เอ็ม วี ออกมาแล้ว บอกเลยว่าเนี่ยน่ารักสดใสมากๆเลยละค่ะ ซึ่งการที่สองบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะ มาผนึกกำลังกันในโปรเจกต์พิเศษนี้เพื่อเป็นการสร้างสรรค์วงการเพลงไทยภายใต้ความเชื่อว่าการร่วมมือกันระหว่างค่ายเพลงเป็นส่วนสำคัญที่จะสร้างสรรค์สร้างความพิเศษให้กับแฟนเพลง ที่สามารถส่งความสุขให้แฟนๆได้ในช่วงเวลาพิเศษปลายปีแบบนี้ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทาง บี ซี Tero Music ก็ได้เชิญน้องแอลลี่ค่ะมาร่วมในโปรเจกต์ เอส โอ เอช นะคะถ่ายทอดเพลงข้อความร่วมกับหลายศิลปินรุ่นพี่หลักค่ายค่ะ จนเกิดเสียงเรียกร้องว่าอยากได้ยินเสียงน้องแอลลี่ร้องเพลงในยุค เก้าสิบ อีก ซึ่งเป็นที่มาของการจับมือการปลุกตำนานเพลงผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาในครั้งนี้นั่นเองค่ะและบอกเอาไว้เลยนะคะว่าน้องแอลลี่เนี่ยจะมาโชว์เพลงนี้ให้เราฟังกันแบบสดๆ ในรายการรีวิวบันเทิงแน่นอน วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ แฟนคลับของน้องแอลลี่รอติดตามกันได้เลยนะคะ และปิดท้ายวันนี้ค่ะ เรามีข่าวดีมาบอกชาวพระนครศรีอยุธยากันนะคะ เพราะว่ารายการรีวิวบันเทิงของเราจะยกทัพศิลปินดารานักแสดงนะคะ มากมายเลยไปมอบความสุขนะคะ บนเวทีคอนเสิร์ตรีวิวบันเทิง Fun and Fair ร่วมแชร์ความสุขครั้งที่สามค่ะ หลังจากประสบความสำเร็จกับการมอบความสุขให้กับแฟนๆไปแล้วสองครั้งนะคะ ล่าสุดค่ะ รายการรีวิวบันเทิงของเราก็เตรียมยกทัพความสนุกไปมอบให้กับพี่น้อง ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันค่ะ ในคอนเสิร์ตรีวิวบันเทิง Fun and Fair ร่วมแชร์ความสุขครั้งที่สาม ที่จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ ที่โรงเรียนภาชีสุนทรวิทยานุกูล อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยครั้งนี้นะคะ พิธีกรคู่ซี้บอยจอยเนี่ยจะนำทีมนักแสดงค่ะไปมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำหวานภูริตา จันจีจันจิรา โบ๊ทธารา เกียร์กทิกร บอลกำมันนะคะแปลนธนวัฒน์รวมถึงศิลปินอีกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบนณัฐพงศ์โฟลกทิติพัฒน์นะคะร่วมด้วยแซคชุมแพค่ะ แล้วก็สาวๆ เอส เค บัสเบอรี่และพี่ๆศิลปินตลกโจ๊กเกอร์แฟมิลี่ค่ะ พี่บอลนักคอม กันแน่น ๆ เลยทีเดียว งานนี้ชมฟรีเหมือนเดิมนะคะ รับบัตรได้ที่หน้างานตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ และก็อย่าลืมนะคะ ต่อให้เรากลับมาสนุกสนานกันแบบนี้แล้วเนี่ยก็ยังต้องยึดมั่นมาตรการ Social Distancing ค่ะ ที่ให้ใส่หน้ากากอนามัยกันไว้ตลอดเวลาด้วยนะคะ ส่วนรีวิวบันเทิง Tonight ค่ำคืนนี้ค่ะมีเรื่องราวดราม่าของคู่นี้ค่ะ ที่เขาไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันแสนเก๋เลยทีเดียวนะคะ กับว่าที่บ่าวสาวโทนี่รากแก่นแล้วก็แก้วจริญญานั่นเองจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามกันได้ตีหนึ่งครึ่งค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของลูกแก้วแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ